สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกครั้งนะครับกับวิชาเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีม.5 ครับในวันนี้เราจะมาเริ่มต้นเรียนบทสุดท้ายกันนะครับบทสุดท้ายนี้ก็คือบทที่3ครับเป็นเรื่องของการสร้างประโยชน์จากผลงานในบทนี้นะครับเรายังคงอยู่ที่ตัวชี้วัดเดิมก็คือว 4.1 ม.5/1 ครับซึ่งมีอยู่ข้อเดียวถ้านักเรียนจำได้ก็คือเรื่องของการประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะจากศาสตร์ต่างๆรวมทั้งทรัพยากรในการทำโครงงานเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนางานครับโดยในบทนี้นะครับมีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือเมื่อนักเรียนเรียนจบในบทที่3นี้แล้วนักเรียนจะสามารถประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะจากศาสตร์ต่างๆรวมทั้งทรัพยากรเพื่อสร้างหรือพัฒนางานได้ครับในบทนี้นะครับเราจะเรียนกันในเนื้อหาอะไรบ้างนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน3เรื่องดังต่อไปนี้นะครับเรื่องที่1ก็คือเรื่องของการสร้างประโยชน์จากผลงานนะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาหรือจากโครงงานที่เราทำมาในบทก่อนหน้านี้นะครับในส่วนที่2ก็คือเรื่องของสิทธิและการคุ้มครองผลงานเราจะมารู้จักเรื่องของถ้าเราสร้างผลงานขึ้นมาแล้วและผลงานนี้สามารถถูกนำไปใช้ในสังคมได้สามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาได้หรืออำนวยความสะดวกตามที่เราต้องการได้เราจะมีวิธีการป้องกันสิทธิและก็คุ้มครองผลงานเราอย่างไรและในเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของการนำเสนอผลงานครับซึ่งจะเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะทำให้บุคคลทั่วไปหรือประชาชนหรือผู้ที่สนใจงานเราเนี่ยนะครับเข้าใจผลงานของเราได้เป็นอย่างดีในส่วนของวันนี้นะครับเราจะเรียนกันในเรื่องเดียวก่อนนะครับก็คือเรื่องของการสร้างประโยชน์จากผลงานครับนักเรียนครับใน2บทที่ผ่านมานะครับได้แก่บทที่1ก็คือเรื่องขององค์ความรู้และก็ทักษะนะครับครูได้อธิบายไปแล้วว่าองค์ความรู้พื้นฐานและก็ทักษะมีความสำคัญต่อการพัฒนางานอย่างไรนะครับครูก็จะขอทบทวนบทที่1และบทที่2ให้นักเรียนเข้าใจอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในบทที่3นะครับบทที่1เนี่ยเป็นการพูดถึงเรื่องของการศึกษาองค์ความรู้พื้นฐานในการพัฒนางานซึ่งไม่ว่าเราจะพัฒนาอะไรจะทำโครงงานจะประดิษฐ์หรือจะทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับความรู้พื้นฐานคือสิ่งสำคัญถูกไหมครับเมื่อมีความรู้แล้วทักษะในการทำงานจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำงานนั้นส่วนในบทที่2นะครับก็คือเรื่องของการทำโครงงานนั่นเองการทำโครงงานจะทำให้นักเรียนได้นวัตกรรมได้สิ่งประดิษฐ์ได้แนวคิดได้ทฤษฎีได้วิธีการถูกไหมครับเมื่อนักเรียนได้ผลงานเหล่านั้นขึ้นมาแล้วแน่นอนครับผลงานนั้นๆนักเรียนก็คงจะไม่อยากจะตั้งมันไว้อยู่เฉยๆนะครับเป็นสมบัติส่วนตัวแต่เมื่อเราพัฒนางานแล้วเราควรที่จะเผยแพร่ออกไป ให้คนภายนอกให้บุคคลทั่วไปได้สามารถนำไปใช้นะครับบุคคลทั่วไปที่มีปัญหาเช่นเดียวกับเรานะครับที่เราทำโครงงานเพื่อแก้ปัญหานี้เขาจะได้มีวิธีการแก้ปัญหานะครับโดยใช้กระบวนการที่เราได้ทำการทำโครงงานมาแล้วนั่นเองเมื่อเราจบทำโครงงานเราก็จะได้หลักการวิธีการแล้วก็สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมอะไรก็ว่าไปนะครับดังนั้นครูไม่อยากจะให้จบแค่ตรงนั้นก็คือการทำโครงงานเสร็จสิ้นกระบวนการต่อไปที่สำคัญก็คือเราจะสามารถนำสิ่งประดิษฐ์นำนวัตกรรมนำวิธีการเหล่านั้นที่เราใช้ในการ โครงงานที่เราได้จากการทำโครงงานแล้วนะครับเป็นวิธีการที่สามารถแก้ปัญหาได้หรืออำนวยความสะดวกหรือสร้างประโยชน์ได้เนี่ยนำมาใช้ในการสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราให้กับชุมชนให้กับสังคมได้อย่างไรในส่วนตรงนี้ครูก็จะมากล่าวถึงเรื่องของการสร้างประโยชน์จากโครงงานครับซึ่ง จะเป็นเนื้อหาหลักๆของเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ครับการสร้างประโยชน์จากผลงานก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณค่าให้กับผลงานของเราให้บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถนำผลงานของเราไปใช้ได้อีกทางหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่เราจะได้รับตอบแทนจากการทำโครงงานจากการตั้งใจนำความรู้ที่เรามีอยู่ทักษะที่เรามีอยู่เนี่ยมาสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์หรือผลงานถูกไหมครับนะอย่างเช่นเราพัฒนาระบบอัตโนมัติอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเช่นอาจจะเป็นระบบแจ้งเตือนในรถยนต์ ในกรณีที่ในปัจจุบันเราจะพบว่ารถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยมีรถยนต์ที่ติดแก๊สเป็นจำนวนมากถูกไหมครับบางครั้งแก๊สรั่วผู้ใช้รถก็ไม่รู้ว่าแก๊สรั่วเราพัฒนาระบบนี้ขึ้นมาและสามารถใช้งานได้ดีกับรถยนต์ที่ติดแก๊สดังนั้นเราสามารถนำโครงงานนี้ไปสร้างประโยชน์นะครับไปพัฒนาไปเผยแพร่ต่อแล้วก็ประโยชน์นั้นก็จะได้รับกับตัวเราและก็สังคมครับในเรื่องของการสร้างประโยชน์เนี่ยนะครับก็จะมีคำสำคัญที่นักเรียนควรจะรู้จักอยู่3คำคำแรกก็คือคำว่าประโยชน์ครับประโยชน์คือสิ่งที่มีผลใช้ได้ดีสมกับที่เราคิดไว้กับที่เรามุ่งหมายไว้นะครับเป็นผลที่ได้ตามที่เราต้องการและก็เป็นสิ่งที่เป็นผลดีกับตัวเราหรือเป็นคุณประโยชน์กับเรานั่นเองอีกคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่ามูลค่าครับมูลค่าคืออะไรมูลค่าคือค่าของสิ่งของสิ่งนั้นโครงงานของเราสิ่งนั้นสิ่งประดิษฐ์ของเราสิ่งนั้นนะครับหรือราคาของสิ่งของสิ่งนั้นนั่นเองนะอันนั้นก็คือคำว่ามูลค่าอันนี้คือคำที่2ที่นักเรียนควรจะรู้จักในบทเรียนนี้ แล้วก็คำว่าคุณค่าครับจะเห็นว่ามันมีความใกล้เคียงกันเหลือเกินคราวนี้คุณค่ามันหมายถึงอะไรคุณค่าก็คือสิ่งที่มีประโยชน์หรือมีมูลค่าสูงนะครับนี่คือคำสามคำที่นักเรียนควรจะรู้จักแล้วก็นำนวัตกรรมมาต่อยอดเพื่อให้เกิดทั้งประโยชน์ทั้งมูลค่าและก็คุณค่าครับถ้าเรามีผลงานสักหนึ่งผลงานเนี่ยนะครับเราจะสร้างประโยชน์จากผลงานนั้นเราจะมีวิธีการอย่างไรได้บ้างวิธีการแรกก็คือการเพิ่มมูลค่าครับ เพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งประดิษฐ์ให้กับโครงงานให้กับนวัตกรรมให้กับวิธีการของเราการเพิ่มมูลค่านะครับตัวอย่างรูปภาพที่นักเรียนเห็นนี่คืออะไรนี่คือข้าวหลามถูกไหมครับ ถ้านักเรียนนึกถึงข้าวหลามเนี่ยนักเรียนจะนึกถึงกระบอกข้าวหลามนะครับที่มีข้าวเหนียวอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็บางกระบอกก็คือเยอะมากถูกไหมบางครั้งนักเรียนซื้อมาพ่อแม่ผู้ปกครองซื้อมากระบอกเดียวก็กินไม่หมดแล้วนะครับหรือมันเยอะมาก คราวนี้เราจะมีวิธีการเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวหลามอย่างเงี้ยได้อย่างไรนักเรียนดูภาพต่อไปนี้นะครับจะเห็นว่าเราสามารถพัฒนาเป็นข้าวหลามที่สามารถทานได้ง่ายนะอาจจะอยู่ในกระบอกเล็กๆอยู่ในส่วนที่มันเป็นภาชนะเล็กๆนะที่สามารถทานได้ง่ายมีหน้าตาที่มันแตกต่างกันไปนะและก็ทำให้ผู้ที่ซื้อไปเนี่ยอยากที่จะรับประทานนะรับประทานครั้งเดียวก็หมดก็คือไม่เหลือแบบกระบอกข้าวหลามแบบเดิมอีกแล้วนะครับนี่จะเห็นว่าการพัฒนาเรื่องของอาหารนะครับหรือข้าวหลามอันนี้เราสามารถเพิ่มมูลค่าได้นะด้วยการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับและก็นำเสนอในรูปแบบใหม่อันนี้ก็คือวิธีการเพิ่มมูลค่าแบบหนึ่งนะตัวอย่างต่อไปที่ครูจะให้เห็นนะครับก็คือทุเรียนถูกไหมฮะทุเรียนเนี่ยบางทีเราซื้อมาเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะข้างในเนี่ยมันสุก หรือมันนิ่มเกินไปมันอ่อนเกินไปหรือเปล่านะครับเราก็ไม่รู้ถูกไหมจนกระทั่งเราปอกมันขึ้นมาหรือบางครั้งเราซื้อมาหนึ่งลูกเนี่ย โอ้เราอยู่คนเดียวเราก็ทานไม่หมดถูกไหมฮะเราจะมีวิธีการเพิ่มมูลค่าให้กับทุเรียนอย่างนี้ได้อย่างไรเพื่อให้ตอบสนองต่อลูกค้าเป้าหมายของลูกค้าคืออยากจะได้ทุเรียนตามที่เขาต้องการดังนั้นตัวเนื้อทุเรียนข้างในคือสิ่งสำคัญที่ลูกค้าอยากจะเห็นปัจจุบันนักเรียนจึงจะเห็นว่าร้านที่ขายทุเรียนเนี่ย ปอกทุเรียนออกมาแล้วก็เอาเม็ดทุเรียนนั้นหรือเราเรียกว่าพลูทุเรียนนั้นนะครับไปห่อด้วยกระดาษด้วยพลาสติกด้วยอะไรก็ตามที่มันเห็นภาพชัดเจนแล้วก็ดูสวยงามอันนี้ก็คือการเพิ่มมูลค่าให้กับทุเรียนหนึ่งลูกนะด้วยการปรับเปลี่ยนตัวผลทุเรียนให้อยู่ในรูปแบบของที่เราสามารถจับต้องได้มองเห็นได้ทันทีว่าอันนี้นะคือทุเรียนที่เราต้องการแล้วนะครับนี่ก็คือตัวอย่างของการเพิ่มมูลค่าของสินค้า นะครับการเพิ่มมูลค่านั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นสินค้าอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการบริการก็ได้ ในส่วนต่อไปนะครับตัวอย่างต่อไปอันนี้ก็คือแซนด์วิชถูกไหมครับแซนด์วิชปกติเนี่ยถ้าเราทานแซนด์วิชกันเราก็จะพบว่าแซนด์วิชมันก็จะมีหน้าแบบหมูหยองถูกไหมฮะแล้วก็แฮมอะไรอย่างนี้แต่ก่อนก็จะเป็นแบบเดียวแต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มมูลค่าสมมติว่าเราเป็นผู้ขายแซนด์วิชเราอยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับแซนด์วิชนี้อยากจะให้ผู้ที่ซื้อแซนด์วิชเนี่ยมีทางเลือกหลายๆทางและก็สนใจในการทานแซนด์วิชมากขึ้นเราจะทำอย่างไรนะครับเราก็อาจจะปรับเปลี่ยน ตัวรูปแบบของการนำเสนอแซนด์วิชเป็นรูปแบบอื่นๆอาจจะมีไส้อาจจะมีเนื้อในรูปแบบต่างๆดังรูปนะครับที่ครูนำเสนอดังต่อไปนี้เห็นไหมครับว่าเราสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าหรือบริการของเราได้นะครับด้วยการใช้กระบวนการแก้ปัญหาการออกแบบเชิงวิศวกรรมการใช้แนวคิดเชิงออกแบบนะครับนี่คือสิ่งที่เราสามารถสร้างประโยชน์หรือเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการเราได้ครับ การเพิ่มมูลค่านะครับ สามารถใช้กลยุทธ์นะครับที่เราเรียกว่า 4P ได้ 4P นี่คืออะไรนักเรียนเรามาดูกันนะครับตัวแรก P ตัวแรกก็คือ Product ครับ Product หรือผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเราเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนอย่างไรได้บ้างนักเรียนจะเห็นว่าตามตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี้ยนะครับข้าวหลามหรือทุเรียนหรือแซนด์วิชก็ตามจะเห็นว่าตัว Product เนี่ยจะเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมจะมีการปรับปรุงใหม่จะมีการออกแบบให้มีความน่าสนใจลูกค้าสามารถเข้าถึงและก็มองเห็นตัวผลิตภัณฑ์ของเราได้ชัดเจนอย่างเช่นทุเรียนแบบนี้นะครับจะเห็นว่า P แรกเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับด้วยการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Product P ต่อไปก็คือ price ครับหรือราคานั่นเอง เราสามารถใช้ราคามาเป็นแรงจูงใจในการเรียกลูกค้าหรือทำให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าเราได้นะครับตัวราคานี้เราก็ต้องคำนวณเรื่องของต้นทุนผลผลิตเรื่องของจุดคุ้มทุนตามที่เราได้เรียนมาแล้วนะครับนะว่าเราควรจะตั้งราคาเท่าไหร่แต่ราคาก็คือสิ่งจูงใจที่จะทำให้ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจจะซื้อสินค้าเราเนี่ยนะครับอยากที่จะซื้อสินค้าเรามากขึ้นนี่คือ P ตัวที่2ครับ และ P ตัวที่3ก็คือ Place ครับจะเห็นว่า Place หรือสถานที่คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้สินค้าเราขายได้มากหรือขายได้น้อยนะการที่เราจะมีสินค้า1ชนิดนะครับเรามี Product ดีเราตั้งราคาในราคาที่เหมาะสมแล้ว สถานที่จัดจำหน่ายคือสิ่งสำคัญและในปัจจุบันนักเรียนจะพบว่าสถานที่จัดจำหน่ายเนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องลงไปขายในตลาดลงไปขายตามสถานที่ต่างๆแล้วถูกไหมครับ Place ในสถานที่นี้ Place ณจุดนี้ก็คือแหล่งที่เราจะจัดจำหน่ายครับ นักเรียนอาจจะขายสินค้านี้ในระบบออนไลน์ในแอปพลิเคชันในเว็บไซต์นะครับหรือตามช่องทางอื่นๆที่เรารู้จักนะครับก็ได้นี่คือ P ตัวที่3และ P ตัวที่4ก็คือโปรโมชั่นครับนะในปัจจุบันนักเรียนจะพบว่าการจะขายสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นไม่ใช่การเอาสินค้ามา ตั้งขายมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีราคาที่ดีมีสถานที่ที่ดีแล้วนักเรียนควรจะมีโปรโมชั่นเพื่อจูงใจลูกค้าด้วยนี่คือ 4P นะครับที่จะเป็นกระบวนการเพิ่มมูลค่า นะครับให้กับสินค้าเราแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อสินค้าเรามากขึ้นครับยกตัวอย่างตามรูปนะครับก็คือรูปของทุเรียนที่ผ่านมานั่นเองนะเราอาจจะมีทุเรียนที่ปอกแล้วนะครับห่อใส่กระดาษที่มันย่อยสลายง่ายครับนี่คือจุดขายอย่างหนึ่งนะการที่เราจะใส่โฟมแน่นอนโฟมมันย่อยสลายยากลูกค้าบางท่านก็อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมการใช้วัสดุที่เรานำมาห่อหุ้มไว้นะที่มันเป็นปลอดภัยกับธรรมชาติก็จะเป็นจุดขายอย่างหนึ่งของเรานะครับการออกโปรโมชั่นการให้ส่วนลดในกรณีที่ทุเรียนอันเนี้ยมันนิ่มเกินไปแล้วนะอาจจะมีส่วนลดให้กับลูกค้าแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของการเพิ่มมูลค่าครูมีเกร็ดน่ารู้อย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้กับนักเรียนนะครับในอนาคตต่อไปนะครับนักเรียนอาจจะมีการ ประกอบธุรกิจอื่นๆที่ตามที่ตัวเองสนใจจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย นักเรียนนะหรือบุคคลทั่วไปสามารถประกอบธุรกิจได้ง่ายมากเลยนะครับ อย่างเช่น การขายของออนไลน์ การทำธุรกิจการค้านะครับที่เราพบเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ คราวนี้การที่เราจะเริ่มต้นประกอบธุรกิจเนี่ยนะครับ มันจะมีกระบวนการที่เราจะต้องเรียนรู้หรือ องค์ความรู้อะไรบ้างที่เราจะต้องศึกษานะครับ ครูก็จะขอแนะนำดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเราจะต้องรู้ว่าเมื่อเราจะทำธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งนะแล้วนะครับ ใครคือลูกค้าของเรา สินค้าที่เราผลิตขึ้นมานะครับ เราจะขายให้ใคร ใครที่เป็นผู้ซื้อนะครับ ใครคือลูกค้าของเรา อย่างที่สองก็คือสิ่งใดที่ลูกค้าต้องการแล้วยังไม่พบในตลาดบ้าง ลูกค้าต้องการอะไร หรือเรามองซิเอ๊ะตัวเราเองเนี่ยเราต้องการอะไรแล้วยังไม่พบในตลาด หรือคนส่วนใหญ่ที่เราสอบถามความคิดเห็นมา เขาต้องการอะไร ที่จะมาอำนวยความสะดวกในชีวิต ที่จะมาแก้ปัญหาต่างๆในชีวิต แล้วยังไม่พบในตลาดครับ อย่างที่3ก็คือสิ่งใดที่กำลังอยู่ในความสนใจของสังคมในขณะนี้ สังคมในขณะนี้เราต้องการอะไรเราสนใจในเรื่องอะไรอะไรที่มันเป็นประเด็นในสังคมนะครับ เราสามารถนำมาวิเคราะห์ แล้วก็ที่จะเริ่มต้นประกอบธุรกิจนั้นๆได้ อย่างที่4ก็คือลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยเหตุผลใด เมื่อเราวิเคราะห์แล้วว่าเอ๊ะสังคมต้องการแบบนี้นะ และเราตั้งใจที่จะทำสินค้านี้ขึ้นมา สินค้าของเรานั้นนะ ลูกค้าจะซื้อด้วยเหตุผลใดนะครับ แล้วก็ซื้อเมื่อใด อย่างต่อไปก็คือผู้ผลิตเนี่ยจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ลูกค้าซื้ออันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่เราต้องคิดต่อนะครับจะทำอย่างไรดีจะออกโปรโมชั่น จะใช้กระบวนการ 4P จากที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นี้ดีไหม หรือจะใช้กระบวนการอื่นๆในการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้านะครับ และก็ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของความสามารถด้านใดของเราหรือผู้ผลิตเนี่ยนะครับที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจ ความประทับใจนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากที่จะซื้อสินค้าเรา และก็ต้องการที่จะซื้อสินค้าเรา และก็กลับมาซื้อสินค้าเราอีกครับ เมื่อสักครู่นี้เราเรียนเรื่องของการเพิ่มมูลค่ามาแล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือเอ๊ะเมื่อเราเพิ่มมูลค่าแล้ว มันจะมีกระบวนการอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถสร้างประโยชน์จากผลงานของเราได้ก็คือกระบวนการที่เรียกว่าการสร้างมูลค่าครับ การสร้างมูลค่านี้จะมีความหมายลึกซึ้งกว่าการเพิ่มมูลค่านะครับ จะเป็นเรื่องของสิ่งที่มีผลกระทบต่อจิตใจผู้ซื้อนะครับทำให้ผู้ซื้อเนี่ยหรือลูกค้าเนี่ยนะครับเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของผลิตภัณฑ์หรือผลงานเรานะดังนั้นการสร้างมูลค่าเนี่ยจะมีกระบวนการที่สำคัญอยู่ 2 กระบวนการนะครับที่เราจะมาเรียนรู้แล้วก็ศึกษากันว่าเราจะสามารถเพิ่มมูลค่าได้อย่างไรบ้าง แบบแรกก็คือพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เดิมหรือสร้างอันใหม่ขึ้นมาเลย หรือแบบที่2ครับเราเอาผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่นี่แหละไปขยายตลาด ออกไปสู่ตลาดในรูปแบบอื่นๆบ้างนะครับหรือหากลุ่มเป้าหมายใหม่ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดนะครับว่าเราจะสร้างมูลค่าได้อย่างไร วิธีการแรกนะครับก็คือการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เดิมหรือสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ครับจากรูปนะครับนักเรียนจะเห็นว่านี่คือข้าวถูกไหมครับข้าวต้นข้าวรวงข้าว นะหรือข้าวที่เราทานกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีวิธีการสร้างมูลค่าอย่างไร นักเรียนจะพบว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนนะครับหรือคนทั่วไปหลายๆคนเนี่ยนะครับต้องการที่จะทานข้าวที่มีสารอาหารมากขึ้น ต้องการทานข้าวที่มีประโยชน์กับร่างกายมากขึ้น และก็เป็นข้าวที่ปลอดสารพิษถูกไหมครับ ข้าวที่หุงง่ายขึ้นหม้อนะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้น เราสามารถ ต่อยอดผลิตภัณฑ์เดิมของเราได้ไหม ถ้าเราปลูกข้าว หรือถ้าเราอยากที่จะพัฒนาพันธุ์ข้าวขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ก็คือการสร้างมูลค่าให้กับข้าวของเราครับ จะเห็นว่าเราสามารถสร้างมูลค่าให้กับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ได้ด้วยการใส่คุณค่าใส่ประโยชน์ เน้นจุดสำคัญให้กับผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไป อย่างเช่นข้าวแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือตัวอย่างต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือผ้าที่เกิดจากการทอขึ้นมาชนิดหนึ่งนะครับ ที่เกิดจากกระบวนการศึกษาวิจัย เก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์วิจัยนะครับ จนได้เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ เป็นผ้าที่เราสามารถนำไปใช้ในรูปแบบอื่นๆได้นะครับ อาจจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น ตัวเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับอุปกรณ์ภายในบ้านหรือตกแต่งภายในบ้าน อันนี้คือกระบวนการที่เราต่อยอดจากผลิตภัณฑ์เดิมที่ชาวบ้านนะได้ทำการทอผ้าอยู่แล้วปกติ เราสามารถนำผ้านั้นมาประยุกต์ใช้มาทำการศึกษาวิจัย แล้วก็นำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ครับ หรือตัวอย่างนี้ก็คือกาแฟครับนะกาแฟนักเรียนจะพบว่ากาแฟเนี่ยเราสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์หรือสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้ด้วยการนำมาทำเป็นกาแฟรสชาติต่างๆถูกไหมครับทำให้ตัวกาแฟเนี่ยน่าทาน มีสีสันที่น่าทาน หรือมีรูปแบบการนำเสนอนะครับที่น่าทานแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือ กระบวนการต่อยอดตัวผลิตภัณฑ์นะครับนะที่ครูยกตัวอย่างมาก็จะเห็นว่าเราสามารถนำผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่นำผลงานที่เรามีอยู่เนี่ยมาพัฒนาต่อยอดได้ หรือเราอาจจะสร้างตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ก็ได้ครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด ในที่นี้ก็ต้องคำนึงถึงตัวอุปสงค์อุปทานของตลาดด้วยนะครับ ในส่วนต่อไปก็คือเราสามารถสร้างมูลค่าของสินค้าและบริการของเราได้ด้วยวิธีการที่เรียกว่าการสร้างแบรนด์ขึ้นมาครับแบรนด์ที่ในที่นี้ก็คือเรื่องของเครื่องหมายการค้าโลโก้สินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะในที่นี้นักเรียนจะเห็นว่าโอ้มีแบรนด์เยอะแยะมากมาย แล้วก็แบรนด์ในท้องตลาด สินค้าที่มีชื่อเสียงต่างๆในท้องตลาดมักจะมีแบรนด์ของตัวเองถูกไหมครับเราสามารถออกแบบแบรนด์ของเราตรงนี้ได้นะดังนั้นเมื่อมีสินค้าและบริการแล้วมีบริการที่ดีแล้ว มีกลยุทธ์การตลาดโดยการใช้ 4P หรืออะไรก็ตามแล้ว แบรนด์คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยจำสินค้าของเราได้ครับ ส่วนต่อไปนะครับการสร้างมูลค่าแบบที่2นะครับก็คือการขยายตลาดหรือหากลุ่มใหม่ การขยายตลาดหรือหากลุ่มใหม่ก็คือเรามีสินค้าและบริการของเราแล้วนะแต่ลูกค้ากลุ่มเดิมก็เราก็ยังจัดจำหน่ายอยู่แต่เราอยากจะขยายตลาดไปยังลูกค้ากลุ่มอื่นๆบ้างโดยการอาจจะปรับเปลี่ยนสินค้าให้มีความเหมาะสมกับกลุ่มตลาดใหม่เปิดตลาดใหม่ขึ้นมานะครับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นในที่นี้ที่ครูยกตัวอย่างก็คือตัวเกมนั่นเอง นะเกมนะครับการพัฒนาเกมเนี่ยเราสามารถหากลุ่มตลาดหรือสร้างกลุ่มตลาดหากลุ่มเป้าหมายใหม่ได้อย่างไรนะครับ เราก็จะพบว่าเกมเนี่ยเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับตั้งแต่วัยเด็กนะวัยเด็กขึ้นมาเลยพ่อแม่ผู้ปกครองที่อาจจะมี ลูกเล็กๆนะครับอยากจะหาเกมที่ฝึกทักษะนะครับฝึกประสบการณ์และก็เสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับลูกๆของเขาถูกไหมครับนะเมื่อโตขึ้นมาหน่อยนะครับเมื่อเป็นวัยรุ่นเราก็จะหาเกมที่อะไรเกมที่ เป็นแนวประจนภัยหรือเป็นเกมที่สามารถผ่อนคลายแล้วก็เล่นแบบสนุกสนานเล่นร่วมกับเพื่อนได้แบบนี้เป็นต้นนะครับในวัยทำงานหรือในวัยที่มีอายุเยอะขึ้นก็อาจจะมีเกมในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าเกมเนี่ยเราสามารถ หาตลาดหากลุ่มเป้าหมายใหม่ได้ในทุกเพศทุกวัยเลยอันนี้ก็คือตัวอย่างเรื่องของการหาตลาดหรือหากลุ่มเป้าหมายใหม่ครับหรือเรื่องของการท่องเที่ยวนะการท่องเที่ยวสามารถหากลุ่มเป้าหมายใหม่ได้อย่างไรหรือขยายตลาดได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถขยายตลาดสู่การท่องเที่ยวในเชิงระบบนิเวศการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมสังคมหรือประวัติศาสตร์จะเห็นว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนขยายตลาดได้หลายๆแนวเลยถูกไหมครับดังนั้น เมื่อเรามีสินค้าและบริการแล้วสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการสร้างประโยชน์เราก็ต้องมองถึงกลยุทธ์ทางการตลาดนอกจากนี้ก็คือเรื่องของการสร้างมูลค่านะครับก็ต้องมองถึงการหาลูกค้าใหม่ๆหาช่องทางทางการตลาดแบบใหม่ๆด้วยเพื่อให้สินค้าและบริการของเราเนี่ย เผยแพร่และก็ ถึงลูกค้าได้ง่ายและก็สะดวกนะครับครูมีเกร็ดน่ารู้เพิ่มเติมให้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้เรามีเกร็ดน่ารู้เรื่องของการ เริ่มต้นประกอบธุรกิจแล้วใช่ไหมครับในส่วนของต่อไปก็คือเราจะประกอบธุรกิจให้สำเร็จได้อย่างไรก็จะมีวิธีการหรือหลักการที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับก็คือ1ครับเมื่อเราประกอบธุรกิจใดแล้วเราจะต้องรอบรู้ในสิ่งที่ทำเป็นอย่างดีครับนะแล้วก็มีใจรักอดทนที่จะทำธุรกิจนั้นการทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่การเริ่มต้นแล้วจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลาแรกทันทีทันใดนะอาจจะน้อยคนมากที่ทำได้แบบนั้นนะครับดังนั้นจะต้องมีความอดทนนะครับแล้วก็พัฒนางานของเราอย่างต่อเนื่องให้มีคุณค่า นะและเราจะต้องมีเรื่องของการวางแผนนะครับวางแผนล่วงหน้าอยู่เสมอ นะครับโดยอาศัยการวิเคราะห์อย่างรอบด้านนะครับมีนิสัยที่จะเป็นระเบียบซื่อสัตย์สุจริตนะครับต่อลูกค้าแล้วก็ต่อตนเองมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นะศึกษาลูกค้าให้เข้าใจครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะสร้างสินค้าและบริการให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ความสนใจกับลูกค้าใส่ใจลูกค้าครับติดต่อลูกค้าอย่างสม่ำเสมอรู้จุดเด่น ของผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ปรับปรุงอยู่เสมอเพราะเราจะได้อธิบายหรือนำเสนอตัวผลิตภัณฑ์ของเราให้ลูกค้าได้ตรงประเด็นได้ตามความต้องการนะครับและก็ ตรงกับวัตถุประสงค์ของสินค้าของเราและสุดท้ายคือการบริหารเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนอย่างฉลาดนะครับเงินทุนหมุนเวียนถือว่าสำคัญมากที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยดำเนินการไปได้ต่อเนื่องนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างประโยชน์จากผลงานนะก็การสร้างประโยชน์นะครับก็จะมีเรื่องของการเพิ่มมูลค่าแล้วก็การสร้างมูลค่านะครับในส่วนสุดท้ายตรงนี้ครูก็อยากจะให้นักเรียนทำกิจกรรมต่อไปนี้ครับนะครูมี สถานการณ์ให้นักเรียนทำต่อไปนี้ก็คืออยากจะให้นักเรียนเนี่ยเลือกผลงานของผู้อื่นที่นักเรียนสนใจ นะเลือกผลงานมานะครับอาจจะเป็นสินค้าอาจจะเป็นบริการหรืออาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมอะไรก็ได้นะครับที่ตนเองสนใจโดยอ้างอิงแหล่งที่มานะครับให้ชัดเจนว่านักเรียนเอาของใครมานะแล้วก็ทำการวิเคราะห์ถึงวิธีการที่แสดงถึงการเพิ่มมูลค่าและการสร้างมูลค่าของผลงานนั้นลองดูนะครับลองทำกิจกรรมนี้ดูครับแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน